ให้มันเอียงลงมาพี่เนาะ พี่น้อง ตอนเทเลยนี่ มาเลยครับเด้อ ตำข้าวปุ้น ก้อยข้าวปุ้นนำกันครับ อ้าว เป็นไงเนาะพี่น้อง เอาตุ๊ ใหญ่ไปเรื่องเพื่อนเลยบาดนี้ โอ้ แช่ไปก่อนพี่น้อง ให้ลองเบิ่งก่อนนะ กินข้าวมา มาครับเด้อ มา โอ้ เอาไปเอามา ปลาร้าสับนี่ ไปกินข้าว มา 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 บ่กินบ่ เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน เออ
กินแล้วเนี่ยบอกเลย
อากาศมันร้อนเนาะ นี่ผักกับพี่น้อง นี่ครับ เออ ผักกับ โรย โรย สะตอ เอาเพื่อนกันพี่น้อง ตุ๊ มาครับมา สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะครับเนาะ หรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้เนาะพี่น้อง อยู่ห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ กะสิมาจ้ำข้าวปุ้น หรือว่าก้อยข้าวปุ้นนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ขนมจีนพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเฮ็ดเผ็ดๆ แซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นจั่งใดพี่น้อง หน้าตาก้อยข้าวปุ้นของตู้คำจะเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ปกติมีแต่ได้ยินแต่ว่าก้อยกุ้งแม่นบ่ครับ ตู้คำสิก้อยขนมจีนเนาะ หรือว่าก้อยข้าวปุ้นนั่นเองนะครับเนาะ เป็นจั่งใด หน้าตาตำข้าวปุ้นของตู้คำสิออกมาจั่งใด ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนไปก็ฝากเลยเด้อเนาะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตู้คำแน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนไปพี่น้องอย่าลืม ก่อนไปอย่าลืมพี่น้องเอ้ยเนาะ สบู่ขมิ้นสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ รสฟ้า ลดรอยจุดด่างดำเนาะ หรือว่ากันฝ้า เป็นสบู่ขมิ้นสมุนไพรพี่น้องเอ๋ยเนาะ ผู้น้อยก็ใช้ได้ ผู้ใหญ่ก็ใช้ดี ผู้เฒ่าใช้แฮงดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทาถูทั่วร่างกายก็ได้เนาะ ลดกลิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ ไปพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกินตำข้าวปุ้นหรือว่าก้อยข้าวปุ้นนำกันเนาะ ไป ลุย สวัสดีครับผมเนาะ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่ง นี่พี่น้อง ขนมจีนเนาะ นี่จังซี่พี่น้อง เต็มกะละมังนี่อิ่มบ่พี่น้อง มา นี่เนาะ ข้าวปุ้นเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นต้องตำพริกก่อนนะครับเนาะ นี่พี่น้อง มา มา นี่พี่น้อง มีสะตอนำเด้อพี่น้อง สะตอนำเด้อครับเด้อ ก้อยข้าวปุ้นมื้อนี้พี่น้อง นี่เนาะ นัวเลย ถาดหนึ่งพอพี่น้อง ก้อยข้าวปุ้นเด้อครับ มื้อนี้ก้อยข้าวปุ้นครับ นี่ ถาดใหญ่เลยครับ เนาะ เอาลงเลยครับ นี่พี่น้อง เต็มถาดเลย ไง แล้วก็ล้างน้ำก่อนเนาะ เย็นแท้พี่น้อง นี่พี่น้อง อ๋อ เส้นงามดีพี่น้องครับนี่ พี่น้อง เทน้ำออกมาเลย โอเคพี่น้อง เอาน้ำออกหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่น้ำแล้ว ตอนปุ้นพี่น้อง เป็นยังไงเนาะ มื้อนี้เนาะ ก่อนพี่น้องครับ หมากนาวหมากเด่นอยู่นี่พร้อม เอามีดมา ใส่นะ ซ้อน ซ้อน มาพี่น้อง นี่ พริกเนาะ ครกหนึ่งพี่น้องเลย ใส่ลงเลย ต้องเห็ดเผ็ดๆพี่น้องมันแซ่บ มา ก้อยข้าวปุ้นพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะเราก็ ซอย ผักเนาะ ต้นหอมนี่พี่น้อง เอามา ต้นหอมซอยก่อน ที่นี่จะ ยำข้าวปุ้นพี่น้องเนาะ หรือว่าก้อยข้าวปุ้นนั่นเองพี่น้อง แต่จะพอเบื่อผมเด้อครับผมเนาะตู้คำกะ ถ่าย อัปเดตเนาะรีวิว ชีวิตประจำวันของตู้คำเนาะครับเนาะ ว่าจังใดแน่พี่น้องเนาะ หอมบัวลงไป หอมบัวลงไปนะพี่น้องเนาะ เสียงพัดลมก็สิดังเลยเด้อพี่น้องครับ มา นี่พี่น้องครับ ซี่ใส่น้ำเนาะพี่น้อง ก้อยกับขนมจีนครับมื้อนี้ เนาะ พันผักเล่น ใส่สตอนำ ลงเนาะ นี่ครับพี่น้อง สะตอ แตก นี่ครับพี่น้อง สะตอครับ ใส่บอ ใส่บอ โอ้ย หอม สะตอหอมครับพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ใส่เบิดนะพี่น้องเนาะ ใส่พอดีแซ่บ อันหนึ่ง พี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อครับ หน้าตามันสิออกมาเป็นจั่งใดนะครับ ก็สะตอนิดนึง โอ้ นี่พี่น้อง ถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาว นี่ ถั่วฝักยาวเลยพี่น้อง สิซอยใส่เลยพี่น้อง นี่ใส่เลย นี่พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ชีวิตประจำวันของตู้คำนะครับ พี่น้อง ถั่วฝักยาวนะครับ โอ้ หั่นหอมคือแสบตาวะ เราต้องเฮ็ดส้มๆ พี่น้อง หั่นเข้าไป โอเค ก้อยนะครับ อ่ะ เก็บไว้ครับ ใส่นี่ครับ หมากเล่น มะเขือเทศนั่นเองนะครับ มะนาวเราก็ใส่ หมากเล่นก็ใส่ ตัดใส่เลย ได้ครับ โอ้ เนี่ยพี่น้อง เอฟซีแบบ โอ้ มะนาวก็ใส่ มะเล่นก็ใส่ มะเขือเทศก็ใส่เนาะ นะครับ เอฟซีสิแปลกใจ เพราะว่ามะนาวมันก็ส้มพอแฮงแล้ว แม่นครับ มะนาวก็ส้ม แต่ว่ามะเขือเทศเฮาเอาให้มันมีสีสันจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ปลาร้าลงไป โอ้ จวด จวดพี่น้อง โอ้ จวดเลยบัด จวดคักอีหลี ชูรสลงไปนะครับ ชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะครับเนาะ ก้อยข้าวปุ้นมื้อนี้พี่น้อง โอ้ ใส่หลายเนาะ เดี๋ยวผมสิลนน้ำปลาครับพี่น้อง น้ำปลา นะ ลูกบาท คนเลยเนาะ พี่น้องบาด นี่ก้อยข้าวปุ้นนะพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปดู ชิมกันนะ บ่ส้มปานใดพี่น้อง ออกมาใหม่อยู่ นี่ครับพี่น้อง นี่ปาด ก้อยข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่ แล้วก็สีห้องลงนี้ โอ้ น้อยเนาะพี่น้อง ห้องถาดขึ้นจักหน่อยครับพี่น้อง ให้มันเอียงลงมาพี้เนาะ พี่น้อง ตอนเทเลยนี่ มาเลยครับเด้อ ตำข้าวปุ้น ก้อยข้าวปุ้นนำกันครับ อ้าว ไหนเนาะพี่น้อง เอาตุ๊ ใหญ่ไปเรื่อยๆ เลยบาด แช่ไว้ก่อนพี่น้อง ไปลองเบิ่งก่อนนะ กินข้าวมา มาครับเด้อ มา โอ้ เอาเดี๋ยวมา ปลาร้าสับนี่ กินข้าว มา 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 มากินบ่ เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน เออ อากาศมันร้อนเนาะ นี่ผักกับพี่น้อง นี่ครับ ผักกับ โรยด้วยสะตอ เอาเลยไปพี่น้อง มาครับมา เนาะ ผู้เวลาพี่น้องเลย สบายดี FC เลย สบายดีเนาะ
โอ้ย สบายดี
โอ้ย พี่น้องเลยเนาะ แล้วก็ตื่น แสบตา ผู้เวลามาได้พี่น้อง มา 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 มาเนาะ ครับพี่น้อง แซ่บดีครับนี่ โอ้ย เอาเลย เอาเลย
ใส่ใส่ใส่ในวันแล้วเนาะ
อ่ะ ตลาดซับพี่น้อง มา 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 เอาสีได้พี่น้อง พี่น้องผม
ข้าวแล้วค่ะ จานใหญ่
เอามา
เอาใส่ไปเอา
ครับพี่ต่อครับ
โอ้
มา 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 ก้อยข้าวปุ้นมันพี่น้อง
โอ้ นี่ว่า
ปลาร้าสับพุ่นนะ
แห้งแล้วก็
เดี๋ยวเนาะ มา มา นี่จับโดนนี่ มา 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 หมดแรง เดี๋ยวแล้ว ฝีมือตู้คำพี่น้อง นอนเป็นนอน ตู้คำกินนอนมา มา ทำไงพี่น้อง กินอยู่สองคนมันเป็นยังไงเนาะ ตรงโลดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเลย เมนูก้อยข้าวปุ้นครับ มื้อนี้เนาะพี่น้องครับ แซ่บครับ มาครับพี่น้องมา
จาง
จางบ่ โอ้ย กินไปน้ำปรุงไปน้ำพี่น้อง พอไป
อืม
นะ กินไปน้ำปรุงไปน้ำ พี่น้องคนนะครับ มาครับมา กินน้ำกัน ชุบ
ก่อน
แดงจึงคืนพี่น้องเลยเนาะ สด ครับ คือเราครับ
ยาก็สดมา ก็สิสดมา
ขนาดเลยพี่น้อง มือเกี่ยวเลยพี่น้อง มันเข่าตาเลยพี่น้องเลย แซ่บคักกะดีพี่น้อง ก้อยข้าวปุ้นเนาะ มาครับพี่น้องมา ว่ากันได้เพียงเลย มาเลยสำหรับเรื่องเขาเรื่อง ติดตามข้าวปุ้น ก้อยข้าวปุ้นเนาะ
รักจะมักเขา
เอาไป
มันก็จะก่อน
นี่นะ บอก อิ่มแล้วครับพี่น้อง ทุกท่านจะกินเบิดบ่บัดนี้
มันบ่ทัน
เลือก
เออ
มาพี่น้องมา
เอาละ
มามา นี่ล่าง
นะ
นี่ล่างไปแช่ไปก่อน
เดี๋ยว
นี่ล่างมาพี่น้อง
ต้องเสียว่าเรา
โอ้ เสียงมากบัด
เราบอกคนละ
มาพี่น้องมา ตำก้อยข้าวปุ้นพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย มาครับมา
อิ่มแล้วนอน
เอาครับพี่น้อง จะได้พี่น้อง โอ้ย
เผ็ดบ่
เผ็ด
ใส่
โอเคครับพี่น้องครับ ก็คือสิประมาณนี้เนาะ ทุกท่านก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำนะครับแต่ต้นจนจบแต่ก็บ่กดข้ามโฆษณาตู้คำไปเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้กล่าวคำว่า สำบายดีและสวัสดีเด้อครับผมเนาะ